สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เฉินเล่ยพูดด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟว่า ท่านหมายถึง ถ้ามันจำข้าได้ในฐานะเจ้านาย จะมีสิ่งที่มีชีวิตที่แข็งแกร่งกว่าสัตว์วิญญาณอายุแสนปี อยู่เคียงข้างข้าในอนาคตใช่ไหม สำหรับทิศทางในการวิวัฒนาการของมัน มันอาจจะเป็นการต่อสู้หรือบางที อาจจะเป็นการรักษาหรือการป้องกันใช่ไหม ผู้อาวุโสซูพูดด้วยรอยยิ้ม เจ้าพูดถูก นั่นคือสิ่งที่ข้าหมายถึง เป็นอย่างไรบ้าง เจ้าสนใจที่จะปลุกมันให้ตื่นขึ้นไหม ข้ารับรองได้เลยว่าจะมีวิธีที่จะทำให้มันจำเจ้าได้ในฐานะผู้นำ ตกลงตกลง ผู้อาวุโสซูต้องลำบากท่านแล้ว เฉินเล่ยพูดอย่างร่าเริง ซูเหราโบกมือแล้วพูดว่าไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา แต่ทว่าพิธีปลุกครั้งนี้ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก ท้ายที่สุดแล้วสิ่งเล็กๆนี้ดำรงอยู่มานับหมื่นปีแล้ว และเป็นเช่นนั้นมาโดยตลอด การมีชีวิตรอดโดยการนอนหลับในกระเป๋าไม้เลื้อยแห่งชีวิต แล้วพลังของมันก็หายไปอย่างมาก หากเจ้าต้องการชุบชีวิตมัน โดยไม่กระทบต่อภูมิหลังและการเจริญเติบโตของมัน เจ้าต้องใช้ทรัพยากรมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทรัพยากรระดับอายุ หนึ่งหมื่น ปี นอกจากนี้ยังมีการเสียเวลาของข้า ข้าขอแค่คิดไม่กี่เหรียญดำก็เพียงพอแล้ว อะไรนะ เฉินเล่ยจ้องมองไปที่ซูเหราอย่างตกตะลึง ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอยู่พักหนึ่ง เขาจะต้องใช้เงินมากขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ แล้วเหรียญตาสีดำล่ะ เขาจะหามันมาได้จากที่ไหน ร้านเซียนอยู่เฝ้าดูอย่างเย็นชา และไม่ขัดจังหวะหญิงรั่วหง ก็ไม่ได้พูดอะไรในฐานะอาจารย์ของเฉินเล่ย เธอจะพูดอะไรได้อีก พรหมยุทธ์ต้นไม้โบราณ ซูเราถอนหายใจและพูดว่า ทุกประโยคที่ข้าพูดเป็นความจริง หากเจ้าไม่เชื่อข้า เจ้าสามารถถามอาจารย์ของเจ้าได้ นี่คือข้อสรุปที่เราได้รับหลังจากพูดคุยกับสหายของเรา แน่นอนว่านี่อาจจะไม่คุ้มค่ากับมันดังนั้นจะดำเนินการต่อหรือไม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าเอง อย่าฝืน เฉียนเล่ยก็มึนงงเล็กน้อย และมองไปที่หญิงร่อหงราวกับกำลังขอความช่วยเหลือ หญิงร่อหงส่ายหัวไปที่เขาและพูดว่า ข้าไม่รู้ว่าข้าควรจะปลุกเจ้าตัวนั้นหรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาที่ซูเราจะทำให้จำเจ้าได้ในฐานะผู้นำ มันสามารถอาศัยอยู่ในกระเป๋าไม้เลื้อยแห่งชีวิตได้ ตามคำตัดสินของผู้อาวุโสในลานด้านใน เจ้าลิงตัวน้อยนี้น่าจะมีภูมิหลังที่พิเศษมากบางที มันอาจจะช่วยเจ้าได้มาก แต่รายละเอียดไม่แน่นอน มีอีกประเด็นหนึ่งว่าการตัดสินของเจ้านั้นไม่แม่นนัก จริงๆแล้วมันอาจจะแข็งแกร่งมาก ถ้าพัฒนาไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง แต่ทิศทางนั้นอาจเป็นอย่างอื่นด้วยเช่นการกิน มันอาจจะเป็นตัวที่กินได้มากที่สุด มันยากที่จะพูด เฉียนเล่ยพูดอย่างว่างเปล่าว่า แล้วถ้าข้าไม่จำเป็นต้องฟื้นมันขึ้นมาล่ะ โรงเรียนจะทำอย่างไร หลิงลั่วหงกล่าวว่า ค่าใช้จ่ายในการฟื้นคืนชีพมันไม่น้อยเลยจริงๆ หากเจ้าไม่ต้องการมัน สถาบันการศึกษาก็สามารถจัดหามันให้กับสหพันธ์ได้ หากสหพันธ์เต็มใจที่จะใช้ทรัพยากรเพื่อฟื้นฟูมัน ก็ให้มันฟื้นคืนชีพขึ้นมา แค่ทำตัวอย่างมันก็เป็นไปได้มากเช่นกัน ตัวอย่างนั้นเหรอ สีหน้าของเฉียนเล่ยเปลี่ยนไป ซูเหรากล่าวว่าใช่ การทำตัวอย่างนั้นมีคุณค่ามากเช่นกัน ลองคิดดูสิ มันมีแหล่งกำเนิดชีวิตที่แข็งแกร่งมาก เราได้ผ่ามันออกได้ทำการวิจัยในระดับหนึ่ง เกี่ยวกับแหล่งที่มาของชีวิตของมัน วิทยาศาสตร์ยังคงสามารถช่วยได้ นี่คือจุดที่เราต่อสู้ดิ้นรนดังนั้น ข้าจึงมาเยี่ยมเยียนพวกเจ้า เฉียนเล่ยยิ้มอย่างเบี้ยวเบี้ยวและพูดว่า แน่นอนว่าข้าอยากจะฟื้นคืนชีวิตมัน มันคือชีวิต แต่ข้าควรทำอย่างไร ถ้าข้ามีทรัพยากรไม่มากนัก ผู้อาวุโสซูเหรายิ้ม ใครบอกว่าเจ้าไม่มี กระเป๋าที่ทอออกมาจากรากของไม้เลื้อยแห่งชีวิตไม่ใช่เหรอ แม้ว่ามันจะไม่ใช่ไม้เลื้อยแห่งชีวิตที่แท้จริง แต่ถ้ามันถูกดัดแปลงในระดับหนึ่ง มันก็ยังเป็นสมบัติล้ำค่าที่หายาก ใช่ เช่น ทำเป็นเตียง แล้วฝึกฝนบนนั้น ย่อมมีผลทำให้อายุยืนยาวและคุ้มครองชีวิตได้แน่นอน ถ้าใช้เก็บสมบัติต่างๆไม่เพียงแต่ผลทางยาสมบัตินั้นไม่สูญหายไป แต่ยังสามารถบำรุงต่อไปได้ เพื่อให้ผลของมันเติบโตต่อไป ข้าจึงปรึกษากับคนอื่นๆในร้านด้านใน หากเจ้ายินดีมอบสิ่งนี้ให้กับสถาบันการศึกษา สถาบันการศึกษาจะปล่อยทรัพยากรสำหรับการฟื้นคืนชีพของเจ้าลิงตัวน้อยออกมา และจะถือเป็นการแลกเปลี่ยนของเจ้าเอง หลานเซียนอยู่ที่อยู่ข้างเขา มีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันบนใบหน้าของเขาในขณะนี้ ผู้อาวุโสสูเหลากำลังพูดดังนั้น เขาจึงอยู่ข้างๆเฉียนเล่ย กระเป๋าไม้เลื้อยแห่งชีวิต แม้จะถักทอด้วยรากก็ยังมีคุณค่ามหาศาล เฉียนเล่ยแสดงใบหน้าที่ดิ้นรนและมองไปที่หลานเซียนโหยราวกับกำลังจะขอความช่วยเหลือ หลานเซียนโหยกำลังจะพูดอะไร แต่พบว่าร่างกายของเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และเขาไม่สามารถที่จะพูดได้ ดูเหมือนจะมีพลังพิเศษปรับการแสดงออกทางสีหน้าของเขา บีบมุมปากของเขาขึ้นเล็กน้อย แสดงรอยยิ้มจากนั้น ควบคุมศีรษะของเขาและพยักหน้าอย่างแรง ไปทางเฉียนเล่ย หลานเซียนหยูต้องการดิ้นรน แต่เขารู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาเปียกโชกในน้ำพุร้อน เขาไม่สามารถใช้กำลังใดๆ และเขาก็ไม่สามารถต้านทานได้เลย ความเชื่อมั่นของเฉียนเล่ยที่มีต่อหลานเซียนหยูนั้นยิ่งใหญ่อย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อเขาเห็นยิ้มและพยักหน้าอย่างแข็งขันกับตัวเอง เขาก็พูดทันทีโดยไม่ลังเลว่า ตกลง ข้าจะแลกเปลี่ยนกับสิ่งนั้น ซูเหลายกนิ้วให้เขาทันทีเยี่ยมมาก เป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดเสี่ยวหง เนื่องจากลูกศิษย์อันล้ำค่าของเจ้าได้เลือกแล้ว ข้าจะกลับไปเตรียมตัว พรุ่งนี้เจ้าพาเขาไปที่เมืองท้องฟ้านิรันดร์ ข้าจะเป็นประธานในเรื่องนี้ด้วยตัวเอง และฟื้นคืนชีพเจ้าลิงน้อยตัวนี้ ด้วยแสงสีเขียววาบซูเหลาก็หายตัวไป อย่างไร้ร่องรอยแล้ว หญิงรั่วหงมองไปที่เฉียนเล่ยด้วยความประหลาดใจจากนั้นมองไปที่หลานเซียนโหยที่ยังคงพยักหน้าอยู่ที่นั่นด้วยสีหน้าเหลือเชื่อ เจ้า เจ้าทำไมถึงเห็นด้วยกับเขา เจ้าเห็นด้วยได้อย่างไร อะไรนะ เฉียนเล่ยมองไปที่อาจารย์อย่างตกตะลึง ทำไมท่านถึงไม่ให้ข้าเห็นด้วยล่ะ เมื่อกี้ท่านทำไมไม่หยุดข้า หญิงรั่วหงพูดอย่างกดจัดว่าไร้สาระ ข้าเป็นผู้อำนวยการของร้านด้านนอก แม้ว่าซูเราจะหลอกเจ้า แต่มันก็เพื่อประโยชน์ของโรงเรียนของเรา จากมุมมองของโรงเรียนข้าจะพูดอะไรได้ แต่การแลกเปลี่ยนของเขาแย่มาก ความยุติธรรมและมีข้อบกพร่องที่ชัดเจน เจ้าไม่เห็นงั้นเหรอ แม้ว่าเจ้าจะมองไม่เห็นหลานเซียนโหย เจ้าล่ะ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ศีรษะของหลานเซียนโหยไม่ได้พยักหน้าต่อไปจนกระทั่งตอนนี้ และเขาพูดด้วยใบหน้าเศร้าโศกว่า ข้า ข้าควบคุมตัวเองไม่ได้ในตอนนั้น ดูเหมือนว่าจะมีพลังพิเศษควบคุมการพยักหน้าของข้าด้วย เจ้าอ้วน เจ้าถูกผู้อาวุโสซูหลอกแล้ว อย่างที่เขาบอกไปก่อนหน้านี้ จะต้องใช้เหรียญตาระดับสีดำสองสามอัน เพื่อเป็นการเสียสละในเวลาการทำงานของเขา และจะต้องมีวัสดุธรรมชาติทางสวรรค์และโลก อายุหนึ่งหมื่นปีมากมาย ซึ่งหมายความว่าเราสามารถแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆมากมายกับกระเป๋าไม้เลื้อยแห่งชีวิต แม้ว่ามันจะคุ้มค่ากว่าก็ตาม สู่เรามาที่นี่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับกระเป๋าใบนั้นมากแค่ไหน ตราบใดที่เจ้าไม่เห็นด้วยเราสามารถแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆมากมาย ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือว่าข้า ข้า เฉินเล่ยก็เข้าใจแล้วแต่เห็นได้ชัดว่ามันสายเกินไป เขาตกลงไปแล้วในตอนนี้ดังนั้นจึงไม่มีทางที่จะกลับคำพูดของเขา ตอนนั้นข้ายังไม่ตื่นดี ผู้อาวุโสซูบอกว่าเจ้าตัวเล็กนั่นจะน่าสงสารมากถ้าถูกสหพันธ์เอาไป ข้าทนไม่ไหว แล้วเจ้าก็พยักหน้าด้วย เฉินเล่ยรู้สึกเป็นครั้งแรกว่าการร้องไห้โดยไม่ร้องไห้หมายความว่าอย่างไร น้ำตาไหลและเขาไม่คาดคิดว่าผู้อาวุโสซูจะหลอกตัวเขาเอง หญิงร่อหงนั่งกุมหน้าผากของเธอแล้ว เธอไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ผู้อาวุโสซูเราเป็นคนที่ฉลาด เขามีพลังจริงๆ ประเด็นก็คือ เธอไม่ได้คาดหวังให้ซูเราควบคุมร้านเซนโย ซึ่งมันก็เกินไป ไม่น่าแปลกใจที่เขาไม่มีเพื่อนในร้านด้านใน มีเพียงโรงเรียนชีวิตเท่านั้นที่ฟังเขา อาจารย์ครับอาจารย์ตอนนี้ข้าควรทำอย่างไรดี เฉินเล่ยพูดด้วยใบหน้าที่โศกเศร้า ออกไป อย่าให้ข้าได้พบเจ้าอีกในวันนี้ ข้าจะไปที่เมืองท้องฟ้านิรันดร์ในวันพรุ่งนี้ เจ้าได้ทำสัญญาตกลงไปแล้ว ข้าจะทำอะไรได้อีก หญิงร่อหง ขวาเขาเดินไปที่ประตู แล้วโยนเขาออกไป หลานเซียนอยู่วิ่งออกไปอย่างรวดเร็วโดยที่เธอไม่พูดอะไร ประตูปิดลงด้วยเสียง ปล่อยให้สองสหายผู้มีปัญหามองหน้ากันอยู่ที่นั่น ผู้นำ ข้าเจ็บปวดมาก เฉินเล่ยคร่ำครวญ อะไร โอกาสสร้างโชคลาภอยู่ตรงหน้าเราแล้ว และข้าก็พลาดไปแบบนี้ ข้าเจ็บปวดมาก เอาละ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ช่างมันเถอะ ทุกไปจะมีประโยชน์อันใด ยังไงก็เปล่าประโยชน์ไม่ต้องคิดมาก นอกจากนี้ แม้ว่าผู้อาวุโสซูจะหลอกเจ้า แต่เขาไม่ควรพูดเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่อง ลิงอูรังอูตังตัวน้อยนั้น น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมันมีความผันผวนในชีวิตที่รุนแรงมากดังนั้น จึงอาจดีสำหรับเจ้าหลังจากที่มันตื่นขึ้น นอกจากนี้ซูเราไม่ได้บอกให้เจ้าไปที่เมืองท้องฟ้านิรันดร์หรอกเหรอ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นข้อเสียของเขา ถ้าเจ้าทำตัวน่าสงสารกว่านี้ ถ้าแสดงท่าทีไร้ความรักก็ย่อมต้องการผลประโยชน์บางอย่างอยู่เสมอ ข้าเชื่อว่าผู้อาวุโสจะไม่ปฏิเสธเจ้า เฉินเล่ยไม่สามารถฟังสิ่งอื่นใดได้ในขณะนี้ เหรียญตาสีดำ เหรียญตาสีดำ เขาเพิ่งพลาดไปนี่เป็นความรักที่ไม่สมหวัง ใกล้ถึงเวลาเรียนแล้วพวกเขาไม่มีเวลากินอาหารเช้าด้วยซ้ำ พวกเขาจึงรีบไปที่ห้องเรียน พี่ชายเซียนหยู ทันทีที่เขาเข้าไปในห้องเรียน หลานเซียนหยูก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เรียกตัวเขาเอง เมื่อมองใกล้ๆ คนคนนั้นก็คือหยวนเอินฮุยฮุย หยวนเอินฮุยฮุยดูเหมือนจะสูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีเพียงดวงตาที่มีสีต่างกันเท่านั้น ที่ดูเหมือนจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทันทีที่หยวนเอินฮุยฮุยเห็นหลานเซียนหยู เขาก็รีบเร่งก้าวไปข้างหน้าหลานเซียนโหยรู้สึกเพียงเบลอต่อหน้าต่อตาและครู่ต่อมา เขาก็ถูกหยวนเอินหุยหุยกอดไว้ขอบคุณพี่ชายเซียนโหยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าพัฒนาขึ้นแล้วมันน่าจะถือเป็นการตื่นขึ้นครั้งที่สองมันเกี่ยวข้องกับสายเลือดเป็นหลักข้าไม่ต้องกลัวถังอยู่เก๋ออีกต่อไปฮ่าฮ่าข้ามีความสุขมากหลานเซียนโหยได้ยินหลิวเฟิงพูดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเขาเมื่อวานนี้และพูดด้วยรอยยิ้มว่าเยี่ยมมากวันนั้นพวกเราทุกคนหวาดกลัวมันเป็นความผิดของข้าทั้งหมดและข้าไม่ควรเสี่ยงขนาดนั้นโลกจำลองมันไม่ค่อยสมบูรณ์เราจึงปลอดภัยไว้ก่อน ข้าเคยผ่านมันมาก่อนข้าไม่ควรเสี่ยงมันกับเจ้าจริงๆ ไม่เป็นไร ข้าไม่เป็นอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะการกระตุ้นของเจ้าข้าเกรงว่าการตื่นครั้งที่สองของข้าอาจจะไม่ปรากฏในชีวิตของข้านั่นคือสิ่งที่แม่ของข้าพูดเธอบอกว่าสายเลือดของการตื่นขึ้นครั้งที่สองของข้านั้นบริสุทธิ์อย่างยิ่งเลือดของราชาเอี้ยวไม่ได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมานับพันปีแล้วพ่อและแม่ของข้าไม่ใช่เชื้อชาติเดียวกันพูดตามหลักแล้วสายเลือดของข้าในส่วนนี้ควรจะบางกว่าสายเลือดของตระกูลเมื่อตื่นขึ้นแล้วแม่ของข้าก็บอกว่าต้องการที่จะเชิญเจ้าเข้าร่วมในดาวเอลของเราในฐานะแขกและดูว่าเจ้าสามารถช่วยให้สายเลือดของตระกูลของข้าตื่นขึ้นมาได้หรือไม่ หลานเซียนหยูรีบพูดว่า ยังไงก็ดีกว่าที่จะไม่ทำเพราะมันยังมีอันตรายอยู่และคงจะไม่ดีถ้าข้าทำร้ายคนในตระกูลของเจ้า หยวนเอินหุยหุยยิ้มและพูดว่าอย่ากังวลอย่าเพิ่งกังวลอะไรมันจะยังไม่ใช่ตอนนี้รอเราเรียนจบจากโรงเรียนซือไรเคอร์ก่อนโรงเรียนซือไรเคอร์คงจะไม่ยอมให้เราไปง่ายๆ เอาละเตรียมตัวสำหรับชั้นเรียนในขณะนี้เสียงของเสี่ยวฉีดังขึ้นจากแท่น หลานเซียนหยูตบไหล่หยวนเอินหุยหุยแล้วรีบกลับไปนั่งเขายังคงเป็นหัวหน้าห้องและเขามีเงินอุดหนุนทุกเดือนดังนั้นเขาจึงควรเป็นผู้นำด้วยการเป็นตัวอย่าง เมื่อเขานั่งเสร็จแล้วเขามองไปรอบๆและต้องประหลาดใจที่พบว่าแม้ว่าหยวนเอินหุยหุยจะกลับมาในวันนี้แต่ก็มีคนสองคนหายไปจากชั้นเรียนและพวกเขาก็เป็นสองคนที่เขาคุ้นเคยมาก ตงเฉียนชิวไม่มาและหลิวเฟิงก็ไม่มาด้วยเจ้าคนบ้าหลิวเฟิงไม่เป็นไรใช่ไหมทำไมเจ้าไม่มาเรียนเจ้าทำงานหนักมากเจ้าไม่น่าจะเป็นอะไร หลานเซียนหยูขมวดคิ้วและรีบกดหมายเลขเครื่องมือสื่อสารวิญญาณสำหรับหลิวเฟิงสำหรับตงเฉียนชิวตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะจิตใจที่ซับซ้อนเล็กน้อยดังนั้นเขาจึงเลือกเป็นคนที่สองที่จะโทรหา ก่อนที่เขาจะโทรออก เสียงที่คุ้นเคยก็ดังมาจากประตู ขอโทษครับ ผมมาสาย หลานเซียนหยูเงยหน้าขึ้นมอง เพียงเพื่อเห็นหลิวเฟิงที่ค่อนข้างเขินอาย วิ่งเข้ามาจากด้านนอก รูปร่างหน้าตาของเขาไม่ยกยอเลยจริงๆ ไม่ต้องพูดถึงริ้วรอยทั่วร่างกาย ผมของเขาก็ยุ่งเหยิงด้วย และบางจุดก็ติดอยู่ที่หน้าผาก ซึ่งดูเหมือนจะเกิดจากเหงื่อออกมาก ก่อนหน้านี้ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในประตู พวกเขาก็พบกลิ่นลมคาว นักเรียนอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว เหลียวเฟิงมาที่ที่นั่งของเขาและนั่งลง สองสามเก้าเขาอยู่ข้างๆหลานเซียนโหยหลังจากนั่งลงแล้วเขาก็ถอนหายใจยาว ขณะที่หลานเซียนโหยกำลังจะคุยกับเขา สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อเหลียวเฟิงมาถึง กระแสวังวนในหน้าอกของเขาก็ผันผวนจริงๆ การผันผวนนั้นชัดเจนมาก ดูเหมือนว่าจะสั่นด้วยความยินดี การมาถึงของเหลียวเฟิงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ในสายเลือดของเขาหรือไม่ เกิดอะไรขึ้น ในเวลาเดียวกันหลิวเฟิงก็เงยหน้าขึ้น ผมยุ่งของเขาเกือบจะปิดตาของเขาแต่หลานเซียนหยูซึ่งอยู่ใกล้ๆมือก็มองเห็นได้ชัดเจนว่า ทันทีที่หลิวเฟิงเงยหน้าขึ้น สีหน้าในดวงตาของเขาสดใสมาก เปล่งปลั่งเหมือนสสาร หลานเซียนหยูเห็นมันและเฉียวฉีบนเวทีก็เห็นมันด้วย สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขามองไปที่หลิวเฟิงแล้วพูดว่า วงแหวนที่สามใช่ไหม ครับอาจารย์ หลิวเฟิงพยักหน้าอย่างเร่งรีบ ไปเรียนเถอะ เนื้อหาในชั้นเรียนจะดำเนินต่อไป เฉียวฉีไม่ได้กดดันอีกต่อไป มันเป็นเวลาเรียนและเขาเริ่มสอนทุกคน หลานเซียนหยูสัมผัสเขาเบาๆและพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า เจ้าเป็นอะไรไหม เหลียวเฟิงเหลียวมองเขาด้วยรอยยิ้มในดวงตาของเขาจากนั้น เหยียดมือขวาออกไปต่อหน้าหลานเซียนหยู โดยมีโต๊ะอยู่ตรงหน้า มีเพียงหลานเซียนหยูเท่านั้นที่มองเห็นได้ ฝ่ามือของเหลียวเฟิงตามเขาไปและหลังมือของเขา ชิ้นส่วนของเกล็ดครึ่งวงกลมก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว เกล็ดสีขาวปกคลุมทั่วทั้งฝ่ามือของเขาในทันที และฝ่ามือของเขาก็ใส เพราะเหตุนี้มันเหมือนกับโปร่งใสจริงๆ เหลียวเฟิง ส่ายฝ่ามือเบาๆและทันใดนั้น ภาพติดตาหลายภาพก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าหลานเซียนหยู หลานเซียนหยูจ้องมองอย่างว่างเปล่า นี่คือ ไม่มีทาง เกล็ดครึ่งวงกลมสีขาวทอดยาวเป็นชั้นๆบนฝ่ามือของเหลียวเฟิง จนกระทั่งพวกมันทะลุเข้าไปในแขนเสื้อของเขา ก่อนหน้านี้หลานเซียนหยูอาจไม่สามารถระบุได้ว่าเกล็ดประเภทใดแต่หลังจากประสบความฝันเมื่อคืนนี้ เขาก็จำได้ทันทีว่ามันเป็นเกล็ดของมังกรในความฝันเมื่อคืนนี้ เขาได้เห็นมังกรสีขาวตัวใหญ่ที่มีเกล็ดเช่นนี้อยู่บนตัวของมัน เพราะเมื่อมันตกลงมา การเปลี่ยนแปลงของเกล็ดบนลำตัวทำให้มองไม่เห็น ดังนั้น เกล็ดประเภทนี้จึงสร้างความประทับใจให้กับเขาอย่างมาก ชวนให้นึกถึงวิญญาณยุทธการต่อสู้หอกมังกรขาวดั้งเดิมของเหลวเฟิง นี่คือเกล็ดหอกมังกรอย่างไม่ต้องสงสัย ยิ่งไปกว่านั้นหลานเซียนหยูจำไม่ผิด ในบรรดามังกรยักษ์ทั้งหมดที่ลงมาจากท้องฟ้าในเวลานั้น มังกรขาวนั้นทรงพลังที่สุด ทั้งขนาดและลมหายใจ มันแข็งแกร่งกว่ามังกรธรรมดา หากร่างสีขนาดใหญ่หนึ่งหมื่นเมตร ที่อยู่ตอนท้ายคือเทพเจ้ามังกร มังกรขาวก็ควรจะเป็นราชามังกร ราชามังกรขาว มันไม่ใช่มังกรขาวธรรมดาแน่นอน เกรดของมังกรขาวธรรมดาไม่มีความสามารถแบบนี้ สำเร็จแล้วเหลียวเฟิงกำหมัดแน่น และตบไหล่ของหลานเซียนอยู่ด้วยความกระตือรือร้นเล็กน้อย และรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้งในดวงตาของเขา เจ้าสามารถที่จะกลายพันธุ์งั้นเหรอ การแสดงออกของหลานเซียนอยู่เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ ถ้าครั้งหนึ่งคือโชค แล้วครั้งที่สองราคืออะไร ด้วยความช่วยเหลือสองครั้งของเขาทำให้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของหยวนเอินหุยหุยได้รับการปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างล้ำลึก และสายเลือดที่ทรงพลังยิ่งกว่าก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลิวเฟิงก็เหมือนกัน นอกจากนี้เขายังปลุกสายเลือดที่ลึกลงไปอีก มันเป็นสายเลือดของราชามังกรขาว
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ